กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนวัดบวกครกเหนือทุกท่านครับกับผมนายวรชัยพิรมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบวกครกเหนือครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่จะได้มาพูดคุยพบปะกับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับสำหรับในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับทางโรงเรียนได้มีคุณครูได้เข้าไปนำเสนอ งานทางวิชาการนะครับในงานมหกรรมวิชาการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 ของเรานะครับประจำปี 2565 โดยมีคุณครูเข้าร่วมงานอยู่ 2 ท่านนะครับปรากฏผลคุณครูได้รับรางวัล Best of the Best นะครับผลงานนวัตกรรมทางด้านการจัดการเรียนการสอนอยู่ 2 ท่านนะครับท่านแรกคือคุณครูชลินทิพย์วานิชประดิษฐ์นะครับได้รับรางวัลประเภทครูผู้สอนด้านการจัดการเรียนรู้ด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้นะครับอีกท่านหนึ่งคุณครูกนิกาโพธาสินนะครับได้รับรางวัล Best of the Best ประเภทครูผู้สอนด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับโดยได้รับมอบเกียรติบัตรนะครับจากท่านดร.อโนไทย ไทยวรรณศรีนะครับที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับกระทรวงศึกษาธิการของเรานะครับก็นับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับแล้วก็ขอชื่นชมสำหรับคุณครูทั้งสองท่านนะครับที่ได้จัดการเรียนรู้แล้วก็ นำเสนอผลการเรียนรู้ที่ได้รับนะครับได้เป็นที่ประจักษ์แล้วก็ได้รับรางวัลนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ผมจะนำเรียนให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านทราบนะครับในเรื่องที่2นะครับทางโรงเรียนนะครับได้ ดำเนินการตามมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับทั้งนี้นะครับโรงเรียนก็ได้มีมาตรการที่เข้มข้นนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีนักเรียนหลายคนนะครับก็ติดเชื้อโควิดกันแล้วก็ได้รับการรักษาหายก็หลายคนนะครับทางโรงเรียนยังเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะครับว่าขอให้นักเรียนนะครับใส่แมสทุกครั้งนะครับเวลาเข้ามาสู่บริเวณโรงเรียนขอให้ท่านนำแมสให้กับบุตรหลานของท่านด้วยนะครับแล้วก็นำแก้วน้ำนะครับช้อน นำมาเป็นของส่วนตัวด้วยนะครับโดยทางโรงเรียนก็ดำเนินการตามมาตรการนะครับเว้นระยะห่างตรวจวัดอุณหภูมินะครับรวมถึงถ้านักเรียนนะครับมีอาการเจ็บป่วยหรือว่าเป็นไข้นะครับทางโรงเรียนก็จะตรวจหาเชื้อโดยใช้ชุดตรวจ ATK นะครับถ้าพบเชื้อนะครับทางคณะครูก็จะพานักเรียนไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับของบ้านบวกครกเหนือที่อยู่ข้างโรงเรียนเราแล้วก็ให้นักเรียนนะครับหยุดพักเป็นเวลา10วันนะครับรวมถึง ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะครับว่าถ้าบุตรหลานของท่านมีอาการเจ็บป่วยนะครับท่านก็ให้ บุตรหลานพักอยู่ที่บ้านก่อนนะครับแล้วก็ตรวจสังเกตอาการนะครับว่ามีอาการน้ำมูกไหลไหมมีอาการปวดหัวหรือไม่นะครับเจ็บคอร่วมด้วยถ้ามีอาการ3สิ่งนี้นะครับขอให้ท่านทำการตรวจหาเชื้อโดยทันทีนะครับเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ลุกลามการระบาดของโรคนี้นะครับครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรรมการสถานศึกษานะครับร่วมกับคณะที่ปรึกษาโรงเรียนนะครับรวมถึงคณะครูแล้วก็ท่านผู้ปกครองนะครับในปีการศึกษานี้นะครับทางโรงเรียนของเราจะได้จัดโครงการนะครับปล่อยมัจฉาคืนสู่วารีครั้งที่1ของโรงเรียนวัดบวกครกเหนือของเรานะครับเพื่อระดมทุนในการสมทบทุนพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนนะครับรวมถึงการปรับภูมิทัศน์ รอบบริเวณโรงเรียนนะครับโดยในงานครั้งนี้นะครับเราจะจัดขึ้นในวันพุธที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2565 นะครับณลานท่าน้ำวัดป่างิ้วนะครับตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ของเรานะครับโดยภายในงานนะครับจะมีพิธีสงฆ์เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านวรางคณาชัยเรือนนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ของเรา มาเป็นประธานในพิธีนะครับแล้วก็จะมีพิธีการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์นะครับปล่อยปลารวมถึง ร่วมที่จะ ปล่อยปลาลงสู่แม่น้ำนะครับทางโรงเรียนก็จะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะครับว่าจะ ขอท่านผู้ปกครองนะครับร่วมทำบุญปล่อยปลานะครับโดยในวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับ ทางโรงเรียนนะครับคุณครูประจำชั้นจะมีจดหมายนะครับขอเชิญร่วมทำบุญนะครับแล้วก็จะมีบัตรปล่อยปลา ลักษณะแบบนี้นะครับร่วมทำบุญตัวละ1 บาทนะครับท่านผู้ปกครองใน1ใบท่านผู้ปกครองอาจจะ ร่วมทำบุญได้มากกว่า1 บาทนะครับเขียนทั้ง2ด้านแล้วก็ฉีกบัตรปลาครึ่งหนึ่งนะครับให้สำหรับผู้ที่ร่วมทำบุญแล้วก็ต้นขั้วก็นำส่งมาทางโรงเรียนนะครับผ่านทางนักเรียนไปยังคุณครูประจำชั้นเพื่อจะนำบัตรปล่อยปลานี้เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะขอ เชิญชวนนะครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับร่วม งานเจริญพระพุทธมนต์ปล่อยปลามหากุศลนะครับภายใต้ชื่อโครงการปล่อยมัจฉาคืนสู่วารีครั้งที่1ครับอันนี้ก็จะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะครับแล้วก็ขอเชิญท่านผู้ปกครองร่วมทำบุญนะครับในวันพุธที่ 21 กันยายน 2565 ณ ลานท่าน้ำตำบลท่าวังตาลนะครับหน้าวัดป่างิ้วนะครับตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จะขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ ทางโรงเรียนนะครับได้เสริมมาตรการรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนนะครับ โดยได้มีการติดกล้องวงจรปิดนะครับ รอบบริเวณโรงเรียนติดเพิ่มอีก 16 จุดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของท่านนะครับ รวมถึงป้องกันทรัพย์สินที่เสียหาย ที่จะเกิดจากการลักขโมยหรืออุบัติเหตุต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คณะครูนะครับร่วมกับ ฝ่ายบริหารเองก็เห็นพ้องต้องกันนะครับ ว่าจะ ดำเนินการในจุดนี้เพื่อเป็นไปตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนนะครับ ก็แจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งให้ทราบในเรื่องของการ จัดกิจกรรมนะครับ ศิลปหัตถกรรมนักเรียนนะครับ ที่จะมีถึง ในช่วงของเดือนธันวาที่ใกล้จะถึงนี้นะครับ ตอนนี้คณะครูนะครับ รวมถึง บุคลากรทางการศึกษานะครับ ก็ได้ทำการคัดเลือกนักเรียนนะครับ อาจจะมีบางห้วงบางตอนนะครับ ที่จะขอนักเรียนมาร่วมฝึกซ้อมเพื่อจะไปประกวดแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนะครับ ถ้าทางโรงเรียนนะครับได้เป็นตัวแทนของสำนักงานเขตนะครับ ก็จะได้ไปแข่งขันในระดับภาคต่อไปนะครับ ปีนี้เป็นครั้งที่ 70 นะครับ จะจัดที่จังหวัดน่านนะครับ อันนี้ก็ ร่วมเป็นกำลังใจให้กับบุตรหลานของท่านที่จะไปเข้าร่วมการแข่งขันนี้นะครับ ท้ายที่สุดนะครับ ผมก็ อยากจะ ขอฝากท่านผู้ปกครองเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการป้องกันโรคไวรัสติดเชื้อโคโรนานะครับ เรายังอยู่ในห้วงสถานการณ์ที่ยังไม่มีการปลอดเชื้อ 100% นะครับ ดังนั้นมาตรการเข้มทั้ง 7 มาตรการทางโรงเรียนก็ยัง ดำเนินการอย่างเข้มข้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของท่านนะครับ ในส่วนของผู้ปกครองเองก็ช่วยทางโรงเรียนนะครับ สังเกตอาการดูภาวะการติดเชื้อนะครับ หากพบความผิดปกตินะครับ ก็แจ้งไปยังคุณครูประจำชั้น แล้วก็ทางโรงเรียนต่อไปนะครับ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าทางโรงเรียนจะได้รับความอนุเคราะห์ จากท่านในหลาย ๆ เรื่องนะครับครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ